สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูลากรองเจียนบน Curve Space ครั้งที่แล้วเราได้นิยามของ action ว่าเป็นปริมาณที่สัมพันธ์กับระยะทางที่เคลื่อนที่ได้ใน สี่ มิตินะครับ แปรผันตรงโดยมีค่าคงที่เท่ากับลบ mc นะมีการแปรผัน ซึ่งเราสามารถที่จะเขียนแจกแจงนะเมื่อเรากระจายเทอมระยะทางบน สี่ มิติเป็น c square dt square ลบ dx square นะครับ เราก็จะได้ลากรองเจียนที่เรียกว่า relativistic ลากรองเจียนนะครับ มีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ เทอมลากรองเจียนนี้ขึ้นจะขึ้นอยู่กับว่าเราทำอินทิกรัลคือ sum up action เนี่ยเทียบกับอะไรนะครับ ใน classical physics เนี่ยเราจะใช้ coordinate time ซึ่ง coordinate time เนี่ยเราก็ assume ว่ามันเป็นเหมือนกับ universal time นะเหมือนเป็น proper time ทุกเฟรมวัดได้เท่ากันหมด แต่จริงๆแล้วมันไม่จริงนะครับ นี้ถ้าเราจะขยายให้มันเป็นอะไรที่ที่ค่อนข้างเป็น proper หน่อยนะเราก็จะทำการ integrate action ใหม่นะในเทียบกับ proper time แทนนะ proper time ถ้าเราทำการ integrate เทียบกับ proper time แทนเนี่ย มันก็จะกลายเป็นอย่างนี้นะครับ dt เนี่ยมันออกดึงออกมาไม่ได้ละ มันก็จะกลายเป็น c square dt by d tau นะครับ square แล้วก็ integrate เทียบกับ d tau dx square ก็จะเป็น dx square by d tau square นั่นก็คือ x dot เมื่อเรานิยามให้ t dot หมายถึง dt by d tau นะครับเป็นการ diff coordinate time เทียบกับ proper time x dot ก็จะเป็นการ diff ตำแหน่งนะครับ coordinate เป็นเทียบกับ proper time นะครับ ทีนี้ลากรองเจียนในนิยามแบบนี้นะครับ ในการ integrate เทียบกับ proper time มันก็จะมีค่าเท่ากับเท่านี้นะเดี๋ยวเขียนออกมาอยู่รูปของลบ mc square root c square t dot square ลบ dx dot square ซึ่งไอตัวนี้แหละนะครับถ้าเราสังเกตนะถ้าเราสังเกตเนี่ยเราก็จะได้ว่าไอ้ไอตัวนี้มันก็จะมีค่าเท่ากับ c ใช่ไหมมีค่าเท่ากับ c เพราะว่า c square dt square ลบ dx square เนี่ยมันคือ c square dt d tau square นะครับ เมื่อมาหารด้วย d tau มันก็เหลือแต่ c ค่าของมันก็จะมีค่าคงที่เลยลบ mc square ลากรองเจียนแบบนี้เป็นค่าคงที่ครับเป็นค่าคงที่นะครับถ้าเราเอาลากรองเจียนแบบนี้นะเข้าไปใส่ใน Euler Lagrange equation นะครับทีนี้เราก็จะใช้เราก็จะได้สองสมการแบบนี้นะโดยที่พารามิเตอร์ในการ integrate ของเราเนี่ยก็จะกลายเป็น proper time นี่เราก็จะได้สมการนี้ขึ้นมานะเราจะได้ สอง สมการนะครับ ก็คือการ dynamic นะสมการที่เทียบกับ time นะ ก็คือ coordinate time อันหนึ่งนะ t dot แล้วก็ diff ลากรองเจียนเทียบกับ t นะเมื่อลากรองเจียนอาจจะรวมกับ potential term ที่มี t และ x ประกอบด้วย และอีกสมการหนึ่งก็จะเป็นสมการอันนี้นะครับ เมื่อเรา diff ลากรองเจียนเทียบกับ x dot แล้วก็ x นะแต่เนื่องจากว่าลากรองเจียนจริงแท้จริงแล้วเป็นค่าคงที่นะครับแต่เป็นค่าคงที่ที่มี relate กับฟังก์ชันเป็นตัวแปร coordinate อื่นๆนะเราสามารถที่เขียนนะจัดรูปใหม่ได้อย่างนี้นะครับ diff ลากรองเจียนมันก็จะเท่ากับหนึ่งส่วนสองลากรองเจียน diff ลากรองเจียน square นะครับมันก็จะเท่ากันนะจัดรูปแบบแบบนี้ แล้วเราใช้สมบัติที่ว่าลากรองเจียนเป็นค่าคงที่เนี่ยดึงค่าคงที่ออกมาเลยนะครับ ตัดไปนะครับ เราก็จะได้สมการอีกอันหนึ่งนะครับ ที่เป็นสมบัติของลากรองเจียนเป็นค่าคงที่เป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งเราก็จะเห็นว่าเอ๊ะถ้าเราแทนตรงนี้ด้วยลากรองเจียนอันใหม่นะซึ่งมีค่าเท่ากับลากรองเจียนอันเดิมเนี่ย square นะครับมันก็ยังคงเป็นสมการออยเลอร์ลากรองอยู่นะครับนั่นหมายความว่าเราน่าจะสามารถเขียนลากรองเจียนอีกอันหนึ่งที่แปรผันกับลากรองเจียนเดิมของเรากำลังสองนะทำไมต้องเขียนแบบนี้ ที่เขียนแบบนี้ก็เพราะว่าเมื่อเราตัดค่าคงที่ตัวนี้ทิ้งเนี่ยเราก็จะได้ฟอร์มที่มันมีค่าเท่ากับ ds square นะครับ ds square แล้วเราก็จะพบว่าโอ้ ds square เนี่ยมันดียังไง มันก็ดีตรงที่ว่าเราไม่ต้องยุ่งเกี่ยวกับ square root ตรงนี้ให้รกหูรกตานะครับรกหูรกตางั้นเราสามารถที่จะเลือกใช้ลากรองเจียนที่เป็น ds square แทน ds ก็ได้นะครับโดย physical meaning ของมันก็คือว่าเมื่อระยะทางมีค่ามีค่าสั้นที่สุดนะครับระยะทางกำลังสองก็จะมีค่าสั้นที่สุดเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยลากรองเจียน square ตรงนี้ก็ยังคงเป็นลากรองเจียนที่บรรยาย dynamic อันเดียวกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกสมบัติหนึ่งที่เราจะเอามาใช้ เดี๋ยวเราจะมาดูในคลิปต่อๆไป เราจะมาพูดถึง dynamic ของอนุภาคบน curved space อย่างเช่นใน Schwarzschild matrix นะ Schwarzschild curved space นะครับ ดูว่าอนุภาคอย่างเช่นแสงหรือวัตถุจะมีการเคลื่อนที่ยังไงนะครับ ในคลิปต่อไป โดยการเลือกใช้ลากรองเจียนนะในลักษณะของ ds square แบบนี้นะครับครับผม